กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ถูกฝูงต่อรุมต่อยขณะดับไฟป่าแพ้พิษหนักต้องส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงค์เจ็ดนาย ถูกฝูงต่อต่อยขณะทำแนวกั้นไฟในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพและดอยปุย แพ้พิษหนักถึงขั้นส่งโรงพยาบาล เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา เกิดไฟป่าลุกไหม้ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพและดอยปุย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงค์ระดมกำลังเร่งควบคุมไฟที่ไหม้ลุกลามจากพื้นที่ป่าด้านล่างขึ้นสู่ยอดดอยสุเทพ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์ เจ้าหน้าที่ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งทำแนวกันไฟอยู่นั้นมีฝูงต่อจำนวนมากที่แตกตื่นไฟป่าบินเข้ามารุมต่อยเจ้าหน้าที่บริเวณกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ใกล้ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์ ขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ เจ็ด นาย ถูกต่อต่อยมีอาการแพ้ปากบวมและหน้าบวม หนึ่ง นาย นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ส่วนเจ้าหน้าที่อีก หก นายได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่มีอาการแพ้ สำหรับสถานการณ์ไฟป่าเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย จุดเดิมที่บริเวณน้ำตกตาดหมาไห่ ซึ่งเป็นรอยต่อของตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง และตำบลบ้านปง อำเภอหางดงสามารถควบคุมไฟได้แล้ว แต่พบจุดใหม่บริเวณบ้านแม่สาใหม่ในอำเภอแม่ริม สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เร่งดับไฟแล้ว ขอบคุณข่าวสดค่ะ